ที่และทั้งด้านไลฟ์สด
กาสบายดีทุกคนน้องมาจากอุสลาวอีกแล้วเนาะตอนนี้กาเพชรตำพลเฮากาได้ปิดไปชั่วคราวเพราะว่าเกิดเกิดเหตุการณ์บ่ทันคิดเลย
และกับพี่น้องชาว บ้านหนองเหนือเด้อผู้ดูแลพื้นที่ผู้ใหญ่บ้านพร้อมกับผู้ซอย
เพราะว่ามันฝนตกหนักแฮทุกคนสักพักดีดีมาแม่ เบิ่งทุกคน มีฝนบ่
นะครับทางคณะกรรมการท่านผู้นำ
นะ
ว่าสิเป็นสอบตพุ่นละคณะกรรมการ
พอดีอ้นกาเต้นกำลังม่วนทุกคนแต่บังเอิญเนาะเหตุการณ์บังคับพี่ก็คือฝนตกเนาะผู้ใดกามีใครมีมันแต่ว่าตอนนี้ฝนเซาแล้วฝนเซาตกแล้วนี่เป็นจังไดที่ได้กลับบ่ที่บ่กลับบ้าน
ทุกๆท่าน และกับพี่น้องชาวหมู่ที่เก้า นะครับผู้อยู่ในพื้นที่และก็อบตแพง ทุกภาคส่วนเมื่อนี้ เอื้อเมื่อสถานที่
ว่าบ่อยากกลับดอก
นะครับให้กับทีมงานเป็นรับเพื่อนในทำการ
แม่นบ่แม่บ่บ่อยากกลับทุกคน
แม่นบ่อยากกลับกำลังม่วน
แสดง
มี
ขอบคุณ
น้องค่ะมาเต้
แม่น
สำหรับ
แต่ลาวแต่เวียงจันทน์คุณน่ะ
ศิลปิน
พี่โอ้ย
อีหล
นะครั
ี
เอฟซีตะเวียงจันทน์บ่
บ
เมนมา
โอ้ย
ทุก
ตั้งแต่ตอน
สุดยอดสุดยอด
มาตั้งแต่สี่มาตั้งแต่สิบสองโมง
สุดยอด
ๆค่าย
เนาะจน
เด้
ทุกๆคณะที่เขามาเบิ่ง
ฮอดจนฮอดหกโมงแรง
โอ
แย่งกันครับ
น้ำกับปลา
้
ตอนนี้
อาบเขากับพากินตั้งใจมาเบิ่งโดยเฉพาะเลย
พี่น้องครับ
เออกำลัง
ถือว่าเขาเบิ่ง
เบิ่งไหม
ม่วนเนาะกำลังได้ทีเนาะ
บรรยากาศไปก่อนเนาะ
เมนอุตส่าห์อุตส่าห์ผ้าไว้ให้กำลังเล็กน้อยนี่น่ะ
แม่น จ้า จ้าจ้า
นี่
โอ
เงินไว้กับบ่ทันได้ให้ทุกคนเขาก็บ่ทันได้กลับเนาะ
้เจ้โอ้ อืม จ้าจ้า
เวลาก็ยังบ่ทันได้กลับนี้
เดี๋ยวต่อต่อเจ็ดโมงเช้า
เนาะเจ็ดโมงเช้าอยู่ตรงกันทุกคนเนาะ
เจ็ดโมงเช้าอยู่นำกัน <laughs> จ้า
โดยเข้าใจเด้ อนี่หลานกันนั่งเฮกหลานเนาะ
จ้าจ้ายินดีต้อนรับ
โดย
จ้า
เป็นประเภทอันเป็นเอื้อยสาวมีประเภทอันฟังข่าวก่อนทุก
จ้า
ใช่
คนเบิ่งนำกันทางนี้มาทางพี่
นี่
เอาทีมฉากนะครับทีมฉากมา มาจัดฉากใหม่ด้วยนะครับทีมฉาก มือนี้อดเอาเด้อ
นี่ กองเซลเนี่ย
จะฝ่าไปนอนเด้อทีมงานสั่ง
สู้ๆ
หัดสายจวด
สู้โซนขนาด
เอาอาจารย์นักดนตรีนะครับเดี๋ยวพ่อเบิ้งแล้วฟ้าแดงมาแล้ว
ทุกคนเห็นบอก
ก็คงสิ
คนที่เขาเจ้าสู้โซนน่ะเขาเจ้ายังเห็นจังซี่ได้
เปิดแล้วล่ะ เดี๋ยวส่งคนไปเอาเต้นอยู่ตอนนี้
ว่าแฟนเพลงเขา
นะครับเขาก็รอ
เมนแฟนเพลงเขาบอกกลับเนาะคือไอ้พิงพลเจริญนี่กับบอกกลับคือกันเนาะเพราะว่าเราก็มักเต้นคือกันเนาะแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้เขาก็มารู้กันว่า
standby ก่อน เอาทีมแดนเซอร์ standby เด้อคู่วี่
เขาเจ้าซี เขาเจ้าซีเบิ่งบอก
มาเอามากะโลมา
นี้ทุกคนให้เบิ้งให้เบิ้งเขาเจ้ากาเกียม
มากะโล
ตอนนี้เขาเจ้ากำลังกาเกียมทุกคนกำลังกาเกียมมากเนาะทุกคนนี้
คือทรโคง เอาขอบคุณพี่น้องฟังซ้ายฟังขวานะครับพี่น้องทางแดนไกล ที่ชมบรรยากาศในการไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้
แต่ ไปเบิ้งคนมากันหลายๆทุกคนนะเบิ้งคนมาหลายๆอ่าอีสุดนี้
นะครับ
กดไม่หรอบอก
คนยางคนคนเซาแล้ว
กดอีกแล้ว
โอนเองกากำลังเต้นมันมูทุกคนกำลังเต้นเพลงอย่างเกาะ ป้าเมียมาเลยป้าเมียมาเลยอายเห็นน่ะกำลังม่วนเนาะทุกคนกำลังม่วนอ๋อทุกคนฝนมาอีกแล้วว่ะนี่ เฮ็ดซี่คือลาวบ่ เฮ็ดซี่คือลาวบ่
อดเอาเด้อลูกๆเฮา
นะทุกคนตอนนี้ก็ฝนตกแล้วเนาะไปทุกคนเห่าไปกลับมาพี่ก็
นะครับอดเอาอดเอา ถ้ามันหนักบางคนแรกเขาก็จังหยุดพักนะครับตอนนี้
ทุกคนตอนนี้เฮากันได้กำลังที่ออกไปหาบอนพักเนาะเพราะว่าฝนกำลังมา แต่ก็สิไปให้เบิ่งทุกคน ให้เบิ่งเขาเจ้าอยู่ห้องก่อไม้ห้องก่อหยังก่อก็มักกะทันว่ะ ก็มักกะทันเบิ่ง ผู้ใดก็บ่อยากกลับเพราะว่ากำลังม่วนนะทุกคนเนี่ยเบิ่งทุกคนกันป้าเบิ่ง
อืม
อีโตนเนาะอีโตนเขาเจ้าเพราะว่าเขาเจ้าก็แข่งฝนนั่นเป็นอาตำรวจของเฮานั่นบ่
แม่
อ้ายทุกคนอีโตนเนี่ย
ฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่าทุกคนตอนนี้โอ๊ตก็จะได้มาลบฝนก็จะโอ๊ตจะให้เบอร์ เดี๋ยวก็จะกล้องก็ได้
ฮะ
นี่ทุกคนตอนนี้โอนก็ได้มาพักที่อยู่บอนเขาเจ้าอ่ะขายน้ำเนาะนี่ทุกคน โอนก็จะบหนีจะสู้สุดนำกันเนาะป้าคนบักหลายๆทุกคน อ้าฟ้าห้อง นี่ทุกคนให้เบิ่งบรรยากาศเลย อีโตนเนาะอีโตนนายตำรวจคือกันแล้วก็อีโตนทุกๆคนเลยที่เขาเจ้าอยากเบิ่ง แล้วก็กำลังม่วนกำลังมันทุกคนแต่ว่า ก็คือเว้าไปแล้วเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เฮาก็ห้ามฝนบ่ได้เนาะแต่ตอนบ่ายๆฮัน เอฟ ซี ก็เว้าแล้วว่าอยู่ที่กทมฮันฝนตกแต่ก็บ่น่าจะว่าสิไปฮอดอยู่บ้านแพงนะทุกคน ว้าวุ่นเลยทีนี้ <laughs> ว้าวุ่นเลยทีนี้ ตอนนี้เขาเจ้ากำลังเตรียมเนาะกำลังเตรียมเซตเครื่องเซตของอยู่ที่วงเพชรลำเพลินทุกคน เพราะว่าเขาเจ้าก็ได้อันปกปักรักษาเครื่องกบเขาเจ้าไว้เนาะเพราะว่าฝนมันสิมายามใดก็บ่ฮู้แต่ว่าถามวันนี้ฝนตกบ่ก็ตกทุกคนตกอยู่แต่ว่ามันก็บ่ได้แห้งหลาย แต่จะบ่สามารถเปิดอันเปิดระวงได้เนาะก็คือที่ฮู้เนาะไฟฟ้ากับฝนมันก็บ่ถือกันปานใดนะแต่ว่าก็บ่มีไผยอมเมื่อจักคนเลยทุกคนผู้ใดก็จับพวงมาลัยเอาแท้เอาว่ามึงแหม อีตุนเด้เฮ็ดจังไดบัดนี้ เบิ่งอันไอ้น้องเนาะไอ้ไอ้น้องวัยรุ่นของพวกเฮาก็พร้อมเลย พร้อมจะอัน จะลิ้นจะกินจะม่วนกำลังเต้นมันๆแต่บังเอิญเราทุกคนเอ้ย อ่ะทุกคนญี่ปุ่นก็ฝนตกคือกันได้เด้เห็นบ่
ไปบ้องแม่เล่าแล้วถ้าแล้วอยู่อยู่อยู่ ล้นจวบความงามมาหนูแน่มาหนูแน่ก็เวียดนามคุณน่ะ
อ๋อ คน คนเจ้าวะ อ่าทุกคนตอนนี้อ้นสิได้เข้าไปเบิ้งอยู่หน้าที่ของน้องเพชรลำเพิงเนาะว่าเป็นแนวใดทุกคน มาเบิ้งไอ้น้องป้องป่ายนะมาเฮาเบิ้ง เอฟ ซี ทั้งหลายเขาเจ้าก็บ่ยอมกลับเพราะว่าบางคนเขาเจ้าก็ได้อันนั้นทุกคนได้ได้อันนั้นนี่นี่ อ้นบ่กล้าทักทายเขาเจ้ารุ่นน้องเนาะแต่ว่างามเด้อทุกคนงามหลาย นี่ นะ นี่ไอ้ เอาถามเนี่ยกลับบ่นี่ยอมกลับบ่
ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิลิ้นโต้บ่ถ้าว่าสิลิ้นโต้ก็สิได้อยู่จน
เนาะ
จนปิดเลยเด้อแต่ว่าเพราะว่าก็เสียใจเนาะกำลังม่วนกำลัง
กำลังมัน <laughs> กำลังกำลังเต้นม่วนๆเนาะ
แม่นกำลังได้ฟีลกำลัง กำลังที่ลุกเต้น ก็กับฝนมาว่าแหละห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามคนไว้ ไว้ม่วนห้ามบ่ได้
ระหว่างระหว่างคอนเสิร์ตเพชรลำโพงม่วงกับผู้สาวงามไอ้บินสิเลือกอย่าง
เลือกทั้งสองนะ
<laughs> เลือกทั้งสองทุกคนเนาะไอ้วินว่าผู้สาวอยู่ที่บ้านแพงงามหลายเนาะก็งามไม่ดีทุกคนนะงามไม่ดีแต่ว่าอ้นอ้นบ่กล้าทักเนาะเพราะว่าเกรงใจเขาเจ้าเนาะตอนนี้เขาก็มาอยู่ที่หน้าเพชรลำพึงแล้วทุกคนอ้ายอีตูนเด้เนาะที่จังไหนเนาะบัดนี้โอ้ยฟ้าเลื่อม
ตอนนี้น่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์น่าจะแสดงโต้บ่ได้เนาะเพราะว่าฟ้านี่ก็มีฟ้าเลื่อมฟ้าฮ้องแม่น
ฟ้ากำลังฝนเนาะ แต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่าก็มันก็เว้าบ่ได้แต่ว่าเราก็ถ้าติดตามไปเบิ่งนำกันว่า
เนาะ อืมอืมอืม
เป็นอะไรเราก็ลุ้นๆกันเดี๋ยวเพราะว่าแม่น
แต่ว่าแต่ว่าสี่คนเฮากะบ่ยอมเมื่อได้ทุกคนเพราะว่าตั้งใจมาก็สิมาฮอดมันก็คือที่เว้าไปเนาะผ่านอุปสรรคมาหลายอย่างบ่ว่าก็จะมามาได้ก็ข้ามตามบางอย่างเนาะสี่ชั่วโมงขับรถมานี่โอ้สิให้เฮากลับก็บ่กลับเด้
แม่ แต่ว่าเห็น แต่ว่าก็ยามลำบากก็ก็รู้ว่าแฟนๆเพลง เพลงวงเพชรลำเพลินนี่เพิ่นก็ แน่นแฟนคือเก่าเพราะว่าเพิ่นก็ติด
แม่นบ่
ยังบ่ยอมเมื่อจักคนน่ะว่าแรกอะ
แม่น
เบิ่งไผก็หลบฟ้าหลบฝนตลอด
แม่นเบิ่งผู้ใดก็จับพวงมาลัยทุกคนจับของกินอีหยังหั้นนะแบบว่าเนาะเขาเจ้าก็อยากให้เนาะอยากให้พวงมาลัยให้ให้เป็นอันกำกำลังใจแต่ว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะเขาเจ้าบ่ได้ อ่าทุกคน ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็กำลังจะเป็นอ่ะกำลังจะเป็นที่ไปคอนเสิร์ตอ่าเดี๋ยวเฮาสิจะเดี๋ยวเห็นเจ๊ขาวแล้วกับน้องลินดา
จั่งใด
ไปอยู่ที่ไหนมา
หลังเวทีมาพอดีออกมาฝนตก
ป้าเมื่อกี้นี่บอเห็นพวกค่อยหันน้องหอบซาดหอบอย่างหนีหมดเลย นะ อืมมุงแม่ทุกคนหากเห็นน้องลินดาเมื่อกี้นี่น่ะอ่านโอนกับอ่านไอบีคนเจริญกับน้องบิ๊กเซฟสามไม่น้องหอบซาดเมื่อน้องลินดาหันไปอยู่หลังเวทีไปหาน้องคำล่าให้กำลังใจอยู่มุงแม่แล้วพวกเฮาขนาดหอบซาดไปหอบซาดมาไอ้กุหลาบเขียวกันลอกกระเจละกาที่รถมาทันมาเลย ไอ้ตาหัวแหงทุกคนโอ้ย นี่ ไปเบิ่งลูกกุหลาบเขียว
ไปอยู่ใส่มา
ฝนตกมาแล่นไปเอากระแจรถแล้วก็ล็อกใส่เลยบอกออกมาตอนนี้นี่
จริงเหรอ
จริง โอ้ยพวกเราก็ได้ทุกคนเนาะ
เพราะว่า เดี๋ยวก็หยุดแล้วหยุดแล้ววงคนก็จะจัดเพิ่มเนาะ
อ่ะทุกคนตอนนี้เฮากันมีแต่ส่งกำลังใจ
ตอนนี้ก็คนเยอะมากทุกคนนี่จะให้ดูนะ
เนาะ แต่เฮาส่ง
แบบว่าทุกคนยังไม่หนีไปไหน
ให้ที่วงเพชรลำเพลินที่บ่ให้ฝนตกเนาะอ้นก็ขอให้เนาะบ่ให้ฝนตกบ่ให้ฟ้าลมเพราะว่าพวกเขาก็จะได้ม่วนแล้วก็ไอ้น้องป้องปายพวกเขาก็จะได้ม่วนแล้วก็เขาก็จะเปิดเพลงต่อเนาะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันเด้อไปกันเลยบ๊ายบาย
หลบกันตรงรอบนิด